ไป เอาไปให้ช้าง เอามาเลยทั้งนั้นเลย ทั้งกระตานั่น สวัสดีค่ะ คุณแม่แสบน้อย มาส่งข้าวต้มนะคะ สวัสดีค่ะ มาส่งข้าวต้มแล้วค่ะแม่แม่ พอควานดึงออกได้บ่นั่นน่ะ สวัสดีพี่เน้นวาสนาจ้า มาส่งข้าวต้มแล้วนะคะ ขอบพระคุณ ผู้ ผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ แล้วก็คุณพี่ติ๋วนะคะ ที่สั่งข้าวต้มให้น้องช้าง สวัสดีค่ะหนูคุณหนูขวัญ คุณพี่ลินลิน สวัสดีค่ะ คุณพี่ลินลินกรุณาส่งที่อยู่ ที่ได้รกช้างเมื่อวานนี้ด้วยเด้อค่ะ ส่งที่อยู่ให้น้องชมพู่ใน ไอ ดี ไลน์ของน้องด้วยนะคะ
ยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณมะปรางนะคะ อยากกินมาเด้อค่ะ มากินด้วยกัน <laughs> ส่งแล้วนะโยม อ๋อ ส่งแล้วทำไมน้องชมพู่บอกไม่เห็นเนาะค่ะเนาะ พี่ลินลินบอกส่งแล้วทำไมน้องชมพู่หาไม่เจอ เดี๋ยว จะถามน้องชมพู่อีกทีนะคะ น้องชมพู่บอกว่าหายังไม่เจอ นี่ด้วยนะคะ ในถุงนี้ด้วย
มาจากไหน
เป็นหยังนี่คือแกะยากแท้ เดี๋ยวส่งใหม่ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ค่ะขอบพระคุณคุณพี่ลินลินนะคะ ส่งที่อยู่ให้น้อง น้องชมพู่บอกหายังไม่เจอ น่ากินจังเลย น่ากินเด้อค่ะ ช้างช้างก็อร่อยนะคะ นี่ด้วยนะคะ
ดูหนักแค่นี้ก็หนักแล้ว
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณคุณแม่เอ้ยระวังอันหักกระตาเพิ่นเด้อกระตาปะยง ขอบพระคุณคุณแม่ใจดีนะคะ ที่มอบข้าวต้มให้น้องช้าง คุณแม่ที่ไม่ประสงค์ออกนามเด้อค่ะ แล้วก็คุณพี่ติ๋วนะคะ ให้ทุกเชือกเลยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ท่านมีแต่ความสุขร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อค่ะ เชือกเด้อเชือก เอาให้ให้เจเจไพเจอะไรด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านทั้งเก้าสิบห้าท่านนะคะ
ใครเพิ่มกินเป็นหรือเปล่า
คุณหนูขวัญคุณมะปราง สวัสดีคุณใหม่นะคะ คุณพี่ซันซัน ถ้าท่านอยู่ในไลฟ์สดกรุณาส่งที่อยู่ ที่ได้ ของเมื่อวานด้วยนะคะ ได้หางช้างเนาะค่ะ สวัสดีค่ะคุณกล้วย น้องเพิ่มอยากกินด้วย <laughs> เทเลยได้ป่ะพ่อ นู่นเอาไปเทให้ไพบูลย์ไปช่วยยกช่วยยก
เดี๋ยวไปไป
โอ้ หักแล้วกระตา โอ้โอ้หักกระตา <laughs> ตะกร้าหัก <laughs> เทเลย ติดดินบ่ล่ะ เออเทตรงนั้นเลยนะคะ วันนี้ช้างมามาขายผลไม้ยังไม่มาด้วยค่ะแม่แม่เพราะว่าฝนตกแรงนะคะฝนตกหนัก เอาไปนู่นด้วย อยากกิน <laughs> มานะคะแม่แม่อยากกินอร่อยเด้อค่ะคนกินก็อร่อยเช่นกันช้างกินก็อร่อยเคี้ยวงุบงับงุบงับ จ้าขอบพระคุณพี่ลินลินนะคะคุณว่าคุณทรงแล้วตั้งแต่เมื่อวานแต่ทำไมน้องหาไม่เจอนะคะบางที อาจจะกับเพิ่งตื่น <laughs> น้องชมพู่ตื่นสายวันนี้ <laughs> อาจจะยัง ไม่เห็นนะคะขออภัยทีเนาะค่ะถ้าส่งแล้วเดี๋ยว จะบอกให้ลูกสาวโทรบอกให้น้องชมพู่ ส่งมาให้แม่ควานใหม่นะคะ จะได้ส่งของเนาะค่ะ อ่าเอาไปให้ตัวทุกเชือกเลยเพราะ อ่า ก็เลยไปให้ทางนู้นด้วย เออโอ้อร่อยนะคะแม่แม่โอ้โห อยากได้รถของน้องเพิ่มและน้องโนค่ะ สวัสดีคุณคุณ
มาจะได้ก่อน
พัชรีรัตน์นะคะ เดี๋ยวก็ได้เนาะค่ะเนาะพรุ่งนี้นะคะแม่ควานจะแจกอีกนะคะ
กลางตามกวัด
พอแล้วพ่อ
ว่าก ลางตามกวัดมันเสียง
เนาะ ฮะ
กลางตามกวัดมันเสียง
แม่นบอกหนูนอนนะนะ
แอดแอดไปอาจารย์นี่
อ๋อ นี่ด้วยลุงพรนี่นี่ด้วย เอายางเอาหนังยางออกทุกอันเลยนะคะเดี๋ยวถ่ายให้แม่แม่ดูนะคะโอ๊ย หักกระตาประยง
ตาม มันนี่
นี่นะคะเอาหนังยางออกหมดทุกอันแล้วนะคะ ใส่อันอื่นไปยังเจ้านี่นี่นี่ใส่อันนี้หักกระตาเพิ่น กระตะกร้าหัก อืมเอาไปเทเลย ลุงลุงเจ็บมือไหมวันนั้น
เนี่ยผมร่วมร่วม
ไหนไหนไหน โอ้บวมเลยเหรอ
รุด รุดออกด้วยดึงทอง
อีหลีนี่นะ มือหลุดเลยเหรอ
เขาเคยเป็นนักมวยเก่าดิ รุดออกก้อนเลยมันรุดที่นี่ได้
โอ้โห
ต่อล็อกมันหายแล้ว
หายหรือยังคะคุณแม่แม่เป็นห่วง หายแล้วค่ะเพื่อนว่า
ขี่มา
แขนหลุดเลยติแขนไม่ได้หลุดหรอกเคล็ดเคล็ดซื่อๆมั้ง เก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่เลยพ่อ
จ้า
เดี๋ยวเอาไปให้น้องช้างทางนู้นนะคะ ไปพ่อ เดี๋ยวมาดูจากคนเพิ่มแป๊บหนึ่ง ป้าหำ ป้าหำนี่ ขับสิ่งเนาะค่ะลุงพล ตกหลุมเพิ่นว่าเพิ่นตกหลุมนะคะ เพิ่ม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่น้อย สวัสดีครับแม่แม่น้อย สวัสดีครับแม่แม่เร็ว เดี๋ยวเราจะไป ดูกันนะคะ น้อง เอาไปให้น้องช้าง เอาเอาอีกพ่อใหญ่
ได้นะ
นี่นี่เท่ ชื่นน้ำแน่
ไม่ค่อยหรอก
สวัสดีคุณสังเวียงค่ะ โอ้โหกินกรุบกรับกรุบกรับเลย กินดีดียังวะมันเจ็บ ข้าวเหนียวใส่อันนี้เนาะ นู่นเอาไปให้ทางพุ่นน้ำ
เออมัน ลุงมัน
คุณยายมาแต่เช้ามาแต่เช้าเลยนะคะมาเยี่ยมลูกๆหลานๆ
วันพระวันนี้วันพระมันเป็นระบาด
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านวันนี้ได้กินข้าวต้มมัดอร่อย สวัสดีคุณส้มจีน สวัสดีพี่ซันซัน พี่ซันซันค่ะอยู่ในไลฟ์สดในขณะนี้ส่งที่อยู่ ส่งที่อยู่ให้น้อง
ให้สร้างกินให้หำข้าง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 
ส่งส่งที่อยู่ให้น้องชมพู่ด้วยนะคะพี่ซันซัน
อะไรนี่ข้าวต้มเนี่ย
ที่ได้หาง น้องนะคะส่งที่อยู่ด้วยนะคะ หายังพอท่านเจอ
เขาไม่ได้มัดด้วยล่ะ
<coughs> ข้าวต้มเอานางยางออกหมดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณทองทิพย์ได้รับแล้วดีใจด้วยนะคะถึงแล้ว
หนักสมสั่งมันเมื่อไรเนี่ยเพื่อนเรายังไม่ทันได้กินเลย ไปบาทมันหมดเลยมั้ง
เอาออกว่างไว้อยู่หมุงนี้เป็นยังพ่อผู้เอาออกว่างไว้เพิ่น
เห็นปะ
เอาออกว่างไว้
ต้ม
ข้าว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  ต้มมันจะดีจะงามเลย
คน คนก็กินได้นะคะข้าวต้มน้องช้างก็กินดี
หลาย
หาบัวบ้าง
คนก็กินได้น้องช้างก็กินดีนะคะ พี่สันสันส่งหรือยังเนาะค่ะพี่สันสันส่งที่อยู่ด้วยนะคะ น้องชมพู่บอกว่าพี่สันสันยังไม่ได้ส่งที่อยู่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่สมพิษสวัสดีคุณแม่สังเวียงสวัสดีรอบวงด้วยค่ะทั้งสองร้อยสิบเจ็ดท่านนะคะสวัสดีทุกๆท่าน ขอบพระคุณคุณแม่ใจดีนะคะที่ไม่ประสงค์ออกนาม ที่สั่งข้าวต้มให้น้องช้างแล้วก็คุณพี่ติ๋วนะคะ ท่านสั่งข้าวต้มให้น้องช้างขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอให้ท่านมีแต่ความสุขร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยด้วยจ้า โอ้อยากกินมาเด้อค่ะมาเด้อกินด้วยกันเทเลยก็ได้มั้งพ่อเทตรงนั้น ฮะ อ๋อ เทให้ลำพูนด้วยทางนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้เจลำให้กินทุกเชือกนะคะแม่แม่ให้กินทุกเชือก ฮะ
เอาก็ต้มมันสร้างต้น ต้มมันสร้างก็ต้มมาสุก
เอาไปเจนดูอย่าบอกครั้ง อันนี้ในหกหกเจนนะกูเนี่ย อันนี้เราเอาไม้พอยังพู อย่าโอนไหนจ้ากันกี่
มันจะมาไทยเนี่ยไทยไหม
เอ๊ะดูเอาเนอะพอยังพูเอาไว้เนี่ย จากสามสี่มัดไอ้พอ
มามาละพูดมา
สวัสดีค่ะ คุณปู่สวัสดีค่ะคุณพ่อเขาต้มมาให้น้อง เอาไว้จากสองสามมัดในไว้ให้พ่อในเราอยากกิน
เป็นไรหรอกจ้าเอาให้หมดเลยจ้า มาถ่ายตรงนี้หน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ พอแล้วอยากกินคุณนะ เฮ้ยบอกว่าให้ไปพ่อเน่สองสามอัน โอ้เจไผ่นะคะ วันนี้เจลำพูนยินดีมากๆโอ้โหช่วยกันแย่งกันกินแย่งกันกินอย่างนี้อร่อย สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองร้อยสี่สิบแปดท่านนะคะ กินแบบนี้อร่อยนะคะแม่แม่กินด้วยกันเอาไว้พ่อเนี่ย
เออไปอยู่
โอ้โหโอ้โหน้องนาโนโอ้เตะแม่ควานเลยนะคะแม่แม่ โอ้โหหญิงอึงทำไมเตะแม่อย่างนั้น โอ้โห ขาหลังเมื่อกี้ เกือบโดนนะคะเกือบโดน เกือบโดนแม่ควาน โอ้โหแม่แม่เห็นเห็นทันบ่เนาะค่ะนายยมเกือบเพิ่นว่าโอ้โหโอ้โหนาโน อันนี้แม่เองนะห่วง ห่วงกินคักเนาะ โอ้โหห่วงห่วงกินนะคะแม่แม่ ของเรื่องกินนี่เรื่องใหญ่นะคะ ห่วงกินคักก็เลยบอกโอ้โหเตะแม่ควานเลย ระแวง <laughs> โอ้โหหนู แม่ไม่ได้ทำอะไรเลยลูก หนู จ้าสวัสดีพี่โคโค่นะคะสวัสดีทุกๆท่านเว้ย โอ้ เต็มตาเลยแม่แม่ <laughs> นี่ นี่คือหญิงอึ่งของแท้ หญิงอึ่งแม่ควาน ไม่เว้นไว้แต่แม่ควานกับโบเว้นเด้อค่ะแม่แม่ <laughs> โอ้โห น่ารักนะคะน้องห่วงกินเด้อค่ะบ่แม่นหยังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีคุณส้มทิติพรนะคะ โอ้ถ้าโดนนะแม่ควานล้มแน่ๆนะคะแม่แม่ <laughs> โอ้โนนี่ ห่วงกินมากๆนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองร้อย สวัสดีทั้งสามร้อยสี่ท่านนะคะ ดูคุณพ่อทำงานนะคะแม่แม่
ง่วงมีคนเกี่ยว ข้างคนที่
คุณพ่อทำงาน เสร็จยังนี่
เฮ็ดยังน้ำมันท่วมบนสร้างอยู่สร้างนอนมันก็เปียกแฉะจืนสร้างก็จะเป็นขาเปื่อยคนก็จะเป็นขาเปื่อย
อืม ที่เทปูนบ่
ยุ่ง เทยังเอาน้ำออกให้มันน้ำมันขัง
อ๋อ
สกปรก
คุณพ่อขยันนะคะ
น้ำขังมันก็ท่วมบนสร้างอยู่สร้างนอนสร้างกิน ก็จะอวยน้ำออก
มองไม่ทันเลยนะ
เอาไปเฮ็ดจังซี่มัน น้ำมันขุ่นมันสร้าง
สวัสดีคุณ
หลายโตนะน้ำ
คุณแม่ทองศรีนะคะ
มันไหลผ่าน
สวัสดีทุกๆทท่านนะคะเมื่อกี้แม่ควาน
นั่นเราแก้
โดนนาโน
หา
อ๋อคุณพ่อจะขุด
มันเปียกอย่ามันแฉะอย่ามันจืด
คุณพ่อขุด ตรงนี้ให้น้ำไหลออกมานะคะขยันมากๆนะคะ
ไหลออกน้ำมันไหลสะดวก
ทำคือบ่บอกเด็กหน่อยเฮ็ดคือเฮ็ดเองเลยค่ะ
เด็กน้อยมันบ่ฮู้จังเฮ็ดงานจังซี่
<laughs> เด็กน้อยไม่รู้จักทำงานเลยนะ
ฮู้จะดีดโทรศัพท์
โอ้ขยันอีกแล้วนะคะแม่แม่
คนเฒ่าจึงเฮ็ดเป็น เอาเขา
อันนี้มาทันด้วยแป๊บหนึ่งเลยจ้า
ทำงานจังซี่แล้วเด็กน้อยเฮ็ดบ่เป็น ดีดโทรศัพท์อย่างเดียว
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่หวานนะคะ
เขา เพราะฉะนั้นบ่ต้อง พูดถึง
พี่แนนวาสนาเพิ่นว่าจังไดเนาะค่ะ
เหมือนงานตรงนี้ตะปูเป็นพ่อเป็นแม่โบราณเอามามันแล้ว คล่องแล้ว ทำได้
สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ อ่านของน้องแนนด้วย
แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ชั่วคราว
ไปน้องค่ะ สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะพี่แนนว่าจากไหนเนาะอ่านบ่ทันหาแล้วไม่เจอ <laughs> เด็กๆเฮ็ดบ่ถูกใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณนะคะข้าวต้มวันนี้ขอบพระคุณสำหรับ คุณแม่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามแล้วก็ พี่ติ๋วนะคะ ท่านสั่งข้าวต้มให้น้องช้างแม่ควานก็จะขออนุญาต ปิดไลฟ์เนาะค่ะ สิบล้อเอาหญ้ามาส่งนะค่ะแม่แม่สิบล้อเอาหญ้ามาส่ง <laughs> แก้ตัวคาเตียงมา แม่ควานจะขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะเพราะว่าน้องสิงห์จะ ทำงานทำการ ขายอาหารช้างเนาะค่ะ น้องอึงเมื่อกี้แม่เตะเกือบโดนเลย เตะเตะนายมนี่เลย <laughs> ยกขากันน้อยเกือบโดนเลยอะ โนเตะแม่ควาน แม่ควานจะขออนุญาตปิดไลฟ์ขอขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่อุดหนุน ทุกๆอย่าง ก็ขอบพระคุณสำหรับข้าวต้มคุณแม่ที่ไม่ประสงค์ออกนาม แล้วก็คุณพี่ติ๋วเด้อค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอให้ท่านมีแต่ความสุข แคล้วคลาดปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า